กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับช่อง นุชน้อยนำโชคอีกคือเก่าเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝัน มาฮอดบ้านฮอดช่องของคุณแม่ลีค่ะท่านผู้ชมก็มาได้ความว่าคุณแม่ลีนี่ฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันเมื่อคืนนี่ค่ะสดๆร้อนๆค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นเด็กน้อยค่ะ เด็กน้อย เอื้อยกับน้องค่ะท่านผู้ชมตกลงสร้างค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันของคุณแม่ลีนี่สิเป็นไปเป็นมาแบบใด คุณแม่ลี่สิให้แนวทางตัวดีตัวเด็ดตัวใดกับท่านผู้ชมเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณแม่ลี่พร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแมรี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแมรี่ค่ะ
อ่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า
คุณแมรี่ค่
กราบสวัส
จ้
ะ
ดีค่ะ
า
คุณแมรี่ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาหาแมรี่เนาะค่ะได้ยินว่าเพิ่นเป็นผู้ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งล่ะค่ะได้ยินว่าฝันว่า
จ้า
เด็กน้อยตกสร้างค่ะเรื่องราวความฝันสิเป็นจั่งใดก็ให้คุณแม่เว้าให้ฟังเนาะเป็นจั่งใดคุณแม่ฝันว่าจั่งใดรอบนี้
ฝันว่าอันไปย่างสิไปเก็บผักก็ได้เห็นหนอตกสางนั่นเห็นลูกเห็นหลานตกสาง
ค่ะ
สองคน ตกสางกาเป็นสางเก่า
ค่ะ
บ่เป็นสางใหม่เด้สางเก่า
สร้างห้างบ่คะ สร้างห้างอยู่บ่คะคุณ
สางห่างแน่
ตกทั้งสองคนเลยบ่ค่ะ
อ๋อ
ตกทั้งสองเลยเด็กน้อยนั่นสองคนตกสางนั่น
ค่ะ
เป็นสร้างเก่าอีก
จัก บ่ฮู้เป็นสางเก่าเท่านั้น
อืม
เด็กน้อยผู้หญิงหรือผู้ชายคะคุณแม่
ผู้หญิงผู้ชายสองคน
อ๋อผู้หญิงกับผู้ชาย
ไอ้น้องมันมา
ค่ะ
สองคนอ้ายน้อง
สองคนไอ้น้องมัน
ค่ะ
ตกสางกะ
ก็เห็นมันตกสาง
ตกสางกับตกสางเก่า
อืม
เป็นสร้างอยู่บ้านคุณแม่เองบ่คะ
สร้างบ่สร้างสร้างเขาเจ้านั่นเขาเจ้าล้อมนะเขาเจ้าล้อมอยู่บ้านนะ
อ๋อ
เขาเจ้าล้อมไว้อยู่
อันเออความฝันนั่น
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ในความฝัน
หากบ่มีสร้างดอกน้ำหมู่นั่น
ค่ะ
ค่ะ
ความฝันนั่นสร้างเขาล้อมไว้
ค่ะ แต่ว่าฝันไปหันเป็นสาง
เป็นสร้าง
อืม
อื
ค่ะ
ม
เรื่องจริงนั่นบ่มีสางเนาะ
เท่านั้น เออเรื่องจริงนั้นบ่มี
ค่ะ
บ่มีสร้างน้ำหมู่นั่น
ค่ะ
ค่ะ
มีแต่ทงหน้า
อื
ค่ะ
ม
เท่านั้น
ในในความฝันหัน
ฝันในความฝันนั่นฝันว่าเด็กน้อยตกสร้างก็ฮู้ว่าแต่แค่ฝันว่าตกสางเท่านั้น
บ่ได้ช่วย
ค่ะ
ก็เห็น
ขึ้นมาบ่คะคุณแม่
ว่าสิสอนมันหูเมื่อก่อนมันหูเมื่อก่อนจังซี่นะก็มันสิบ่ได้ซอย
อ๋อ
เลยบ่ได้ซอยเลย
เลยบ่ได้ซอยกับฝนก็ตกแห้ง
โอ้ในความฝันนั่นฝนตกบ่
ฝน ฝนตกเลยฝนตกนี่สิในระหว่างตีหนึ่งตีสองนี่ตกแห้งเมื่อคืนนี่
อืม
ค่ะ
ฝนตกแห้ง
ฝันเมื่อคืนนี่บ่คะคุณแม่
เมื่อคืนนี้
อ๋อสดๆร้อนๆเลยเนาะค่ะ
เมื่อคืนสดๆเลยจะว่าหักแท็กซี่คิวบ่คิวบ่ฮู้บ่ทราบ
ค่ะ แนวความ
แต่ความ
ค่ะ
อืม
ฝัน
ฝันในความฝันของคน
ค่ะ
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 มันบ่ฮู้แปลไปจังใดจังใดดอกมีแต่ว่าเด็กน้อยตกสางเท่านั้นฝันว่าเด็กน้อยตกสางเอาขึ้นบ่ได้ก็เลยเครียด
หัวเด้
ค่ะ
ค่ะ
ก็หูเมื่อเท่านั้นสะดุ้งขึ้นเท่านั้น
ในตอนนั้นตกใจบ่คะ
ตกใจอยู่
ตกใจ
ตกใจตัวมันเด็กน้อยตกสร้างเนาะเพราะอยากสิบ่อยากซอย
ค่ะ
แต่ว่ามันซอยบ่ทันเด้ล่ะบัดนี้หูเมื่อก่อนพอดี
ค่ะ
อืม
เท่านั้น
ช่วยบ่ทัน
เออ
ช่วยบ่ทันก็ตายแล้วล่ะเด็กน้อยเนาะ
เออ
คันได้ตกลงสร้างปานนั้นเนาะคุณแม่เนาะ
เออ โอ้ ยก็ได้ตกลงสร้างแล้วตายโลดเด็กน้อย
ค่ะ
เออ
เด็กน้อยนี่อายุราวๆเท่าใดคุณแม่
เด็กน้อยสิในในวางผู้หนึ่งอันสิสี่ขวบผู้หนึ่งสิสองขวบนะ
อ
มันืย่างบ่ทันได้อันมันคงบ่ได้มักผู้ชายน่ะ
ม ตอแตะๆๆอยู่
เท่านั้นล่ะ ตอแตะตอแตะอยู่นั่นมักน้อยๆนั่นมักนั่นมันก็ย่างคล่องอยู่
อ๋อ
ค่ะ
ผู้หญิงนั่นสี่ขวบแม่นบ่คะ
มันก็ใหญ่ เออผู้หญิงนั่นสิสี่ขวบ
ผู้หญิงราวๆสี่ขวบ
ผู้ชายสิระหว่างสองขวบ
ค่ะ
ค่ะ
เด็กน้อยยังน้อยอยู่
ค่ะค่ะ
เป็นเอื้อยน้องกันเนาะค่ะ
เอื้อยน้องกันนี่ล่ะจังว่าความฝันเจ้าของมันจักสิเป็นจังได
เป็นลูกเป็นหลานเราบ่รู้จักบ่
บ่ฮู้ บ่บ่ฮู้จัก
จักเด็กน้อยมาแต่ไส
เออ
อ๋อ
จักเด็กน้อยมาแต่ไสฝันว่าตกสางบ่เคยมีสางนำแถวนั้นบ่มีเลยบ่มีสาง
อ๋อ
ตกลงพร้อมกันหรือจูงกันตกลง
ตกมักนึงมักน้อยตกก่อนบัดนี้อีนี่ก็ลงน้ำเลย
อ๋อ
จังซั่นน่ะก็
อืม
น้องตกก่อน
มันมันแล่นลงเลย
ค่ะ
น้องตกก่อน
อืม
แล้วผู้เอื้อยก็จั่งนำก้น
เออจังซั่นสาเหตุมัน
สิซอยกันบ่เนาะในคุใน
จังจังว่ามันสิซอยกันละจัง
คิดว่า
ในความฝันนี่คุณแม่ได้เว้าหยังบ่
ว่ามันสิซอยบ่ได้ บ่ได้เว้าอีหยังเลย
ก็แนมเบิ่งซื่อซื่อ
แนมเบิ่งซื่อๆสิเอาเอาเอาบ่ได้เด้อว่าซั่นเท่านั้น
ได้ไปส่องเบิ่งบ่คะ
หูเมื่อ บ่ได้ไปส่อง
บ่ได้ส่องเบิ่ง
บ่ได้ส่องเบิ่งมันหูเมื่อก่อนยังว่า
ค่ะ เห็นแต่ตกเนาะค่ะ
เห็นแต่ตกแค่นี้ล่ะ
อื ม
ค่ะ
ไกลปานใดระยะส่ง
ระยะซ้อมมันก็ห่างเติบแล้วเนาะในระหว่างสิบกว่าเมตรนี่ล่ะสิบกว่าวานี่ล่ะ
สิบกว่าวา
ค่ะ
อืม
จนหูผู้หญิงผู้ชายเนาะ
เออจนหูล่ะ
อืม
ค่ะ คุณแม่ก็มาเข้าเรื่องตัวเลขเนาะค่ะ
เออ
หลังจากที่คุณแม่ฝันว่าเด็กน้อยตกสร้างสองคนนี่ล่ะค่ะ
เออ
ถ้าให้คุณแม่แปลตัวเลขนี่คุณแม่สิแปลเป็นตัวใดคะ
สองสี่ศูนย์แล้ว
สองสี่ศูนย์เนาะค่ะคุณแม่
จ้า
เพราะว่าผู้น้อยนี่เพิ่นตกก่อนเนาะค่ะ
อืมตกก่อนผู้น้อยตกก่อน
ผู้เอื้อยก็ตกรุ่น
จ้า
สร้างนี่ก็
เออ
ศูนย์เนาะค่ะ
จ้า
สร้างนี่ก็เป็นศูนย์
อืม
หรือสิเป็นเด็กน้อยตกสร้างนี่ก็ตาย ตายก็ต้องศูนย์อยู่แล้วเนาะค่ะคุณแม่ ก็เอาสองสี่ศูนย์
จ้า อืมสองสี่ศูนย์
อื
ค่ะ
ม
มันกะกะฝันไปจังสันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จักสิว่าจังใด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ฝัน
บัดนี้ความฝันของคุณแม่นี่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มี
อายุคุณแม่นี่อายุเท่าใดคะ
มันหกสิบหกสิบเจ็ดปี
อายุคุณแม่หกสิบเจ็ดปี
อื มหก
จ้า
เนาะค่ะ
สิบเจ็ดปีเนาะคุณแม่เนาะ
หกสิบเจ็ดแล้ว
ค่ะ
อืม
ท่านผู้ชมก็
อีกสองปีก็ได้เจ็ดร้อย
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะค่ะ
นั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยถึงนะแม่ท่านนี่แม่
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
ผู้ชม
นี่ก็เป็นแนวทางความฝันแนวทางตัวเลข
ท่านผู้ชมเออ ความฝันซื่อ
ค่ะของ
ค่ะเป็นความฝัน
ๆนี่ของ
คุณแม่ลีค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
คุณแม่ลีเพิ่นก็ฝันคักค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นเด็กน้อยเอื้อยน้องค่ะตกสร้างค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ความฝันของคุณแม่นี่ก็มีเพียงเท่านี้แม่นบ่คะ
จ้าจ้า
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแม่ลีหลายๆค่ะที่มาให้แนวทางความฝันมาให้แนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมของเราค่ะ
เออ จ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่
ะ
ขอบค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคกับสิพาท่านผู้ชมนี่มาเบิ่งตัวเลขความฝันของคุณแม่ลีเนาะค่ะ
ะขอบ
คุณแม่ลีเพิ่นก็ได้ฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าฝันเห็นสร้างพุ่นน่ะฝันว่าเด็กน้อยสองคนตกสร้างค่ะ เด็กน้อยผู้ชายกับเด็กน้อยผู้หญิงค่ะท่านผู้ชมตกสร้างตายค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าในความฝันนั่นสิไปซอยค่ะ สิไปซอยแต่ว่าบ่ได้ซอยตกใจตื่นก่อนค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขความฝันของคุณแม่ลีเนาะค่ะ เพิ่นก็แปลเป็นสองสี่ศูนย์อายุของเพิ่นก็หกสิบเจ็ดปีค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขของคุณแม่ลีเนาะค่ะ ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภร่ำรวยร่ำรวย เฮ่งเฮ่งปังปัง กับความฝันของแมรี่กันทุกคนเนาะค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่อง นุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ